สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับผม นี่ฮะ กับการทำการวันที่2ของพวกเราครับผม กับเจ้า SK 200 SM ครับผมแล้วก็ คูโบต้า U55 กับเจ้า XCMG XE 215C ครับผม กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ กับพิกัดที่บ้านโคกพริกครับเทศบาลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ กับหน้างาน โมเดล3ไร่ครับพิกัด ขอโทษนะครับ โมเดล3ไร่ครับสัดส่วน1:3ครับผม ความลึกอยู่ที่7เมตรครับ อยู่ชั้นล่างเป็นผลงานของอาจารย์ปอนครับ อยู่ชั้นล่างครับ แล้วก็ เคลิงด้านบนเป็นหน้าที่ของเจ้า SK 200 SM ครับ ดูดินสิครับผม เฉอะแฉะหน้าดูเลยครับผม ทำงานลำบากมากครับกับการทำงานของพวกเราวันนี้ หน้างานที่ทรหดเหลือเกินครับดินน่วมเหลือเกินครับ ต้องดึงดินลำบากครับปั้นคันลำบากมากครับ กับหน้างานช่วงนี้ครับฝนตกทุกวันครับผมวันนี้ครับที่ยังไม่ตกครับแต่ทุกวันนี้ตกแล้ววันนี้ยังครับ ปัญหาเรื่องการดึงดินแล้วครับวันนี้ ดินไม่พอครับผม น้ำเริ่มซึมออกแล้วครับเนาะ ชั้นบนวันที่เราปักแปลงครับโอ้โหน้ำเต็มบนนี้ตามเต็มบ่อนี่นะ แต่ทีนี้ก็ ด้วยว่า ฝนไม่ตกครับเนาะก็เลย ทำให้เราทำงานได้ครับ วันนี้ เจ้า XCMG XE 215C ครับทำหน้าที่อยู่ชั้นล่างครับ เคลียริงพื้นที่ครับ เคลียริงด้านล่างครับแล้วก็เจ้า XCMG ครับ จัดการด้านบนครับผมเนาะ ตรงนี้ไม่รู้จะดินตรงไหนมาใส่ครับเนี่ย นี่แหละครับปัญหาของพวกเรา ไม่รู้จะแก้ไขกันยังไงครับเนี่ย หน้างานนี้ทำงานยากมากครับเนาะ คลองไส้ไก่ก็มีแต่ออกตรงนี้นะครับผม ถ้างั้นมันจะไม่มี นี่ออกจากมุมนี้นะครับ ไม่มีดินปั้นคันแน่นอนครับ โอ้ อากาศร้อนเลยครับ โอ้ ไม่ได้ใส่แขนยาวนะครับ วันนี้ร้อนจัดเลยครับ เหมือนฝนจะตกครับช่วงเย็นนี้ บรรยากาศน่าจะไม่รอดครับผม น่าจะตกแน่นอนฮะ หาร่มกันครับผม ไม่ไหวครับ ร้อนเหลือเกิน นี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นโคกครับผมเนาะ นี่ฮะ โคกนี้ครับผมเนาะ แล้วก็นี่ฮะ แล้วคลองไส้ไก่ออกจากมุมนี้ฮะ แล้วก็ยาวไปนู่นครับผมเนาะ คลองไส้ไก่มีเส้นเดียวครับ บอยแปลงนี้ครับผม แต่ความยาวคลองไส้ไก่ก็ประมาณเกือบ 100 เมตรครับ น่าจะเป็น 100 กว่าเมตรแหละครับผมเนาะ เป็น 100 เมตรครับ โทษที 100 เมตรเลยครับ ทางด้านนู้นก็เจ้า SK 200 SM ครับ ก็ดึงดินครับผม แล้วก็แต่ง slope ให้จบทีเดียวไปเลยครับผมเนาะ วันนี้น่าจะจบแปลงนี้แหละฮะ พรุ่งนี้ก็ได้ลุยทำการบ่อที่ 2 ครับ ช่วยกัน clearing บ่อที่ 2 ก็เอาให้จบครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าจบได้ก็ถือว่าดีครับ วันอาทิตย์วันจันทร์ก็ได้แยกย้ายกันทำงานครับ หรือถ้าไม่จบก็วันจันทร์ก็น่าจะได้ย้ายสักคันหนึ่งไปครับผม เพราะว่าจะให้เจ้า คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือการขุดคลองไส้ไก่ก็จะเอาเจ้า XCMG XE 2154 ครับ ดึงคลองไส้ไก่ก็จบกับวันเดียวเนาะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเนี่ย ทำทางเรียบร้อยครับ ลงชั้นล่างไปแล้วครับผม ก็เรียบร้อยแล้วฮะ ดูสภาพหน้าดินของพวกเราเฉอะแฉะมากๆครับ อย่างนี้ก็ภาวนาอย่าให้ตกครับเนาะ อย่าให้ฝนตกครับ ถ้าตกนี่ยากแน่ๆนะฮะ ไม่ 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 มันจะออกคลองฝั่งนี้นะนี่ เอ็งไปดึงด้านบนเลย เดี๋ยวฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวฝั่งนู้นน่ะ ไปยืนโยนไปนู้นเลย อย่านี่ อย่าโยนมาเนี่ย เพราะอยู่ข้างไกลไม่มีที่โยนดินหรอก ขึ้นไปโยนไปวันนู้นเลย เนี่ย โอ้ ครับ โอ้ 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 จมแล้วครับ จมครับ จมมิดด้ามแล้วครับ รถคูโบต้าก็ลำบากครับ แท็กมันเล็กครับเนาะ มานี่นี่ อันนี้ไปนี่ เฮ้ย หากินกับดินกับโคลนครับผมเนาะ พามาดูมุมนี้ครับ กับทีมงานของเรา คูโบต้าก็จะให้เดินมาดึงดินนะครับ ช่วยดึงดิน เดินไปเดินมาจมนั่นแหละครับผม ทำงานช่วงหน้าฝนก็ลำบากเนี่ยครับเนาะเฉอะแฉะมากมายเลยครับกับ หน้างานของพวกเรา ทรหดจริง ๆ ครับผม เนี่ย ทางนู้นเคลียร์ริ่งไม่ได้แล้วครับ มีปัญหาเรื่องดึงดินแน่นอนครับเพราะว่าพื้นที่ดินมันไปไม่ถึงครับผม มาช่วยกันฝั่งนี้นะครับ ลงไปแล้วครับผมเนาะ ไปขุดอีกชั้นล่างครับอีกฮะระวังระวังครับมันลื่นนะผมเนาะ นี่ฮะโอ้สไลด์ลงไปเลยครับ ปัญหาหน้างานและอุปสรรคหน้างานตอนนี้คือเรื่องของดินชื้นดินแฉะครับเนาะดินน่วมครับ แล้วก็อันตรายมากครับช่วงนี้ก็คือต้องระมัดระวังเต็มที่ครับเรื่องของการทำงาน ประมาทไม่ได้เลยครับกับโคกหนองนาโมเดลครับเพราะเราทำงานตรงนี้คือ มันมีแต่ดินน่วมดินโคลนดินสไลด์ฮะ ทำงานการหน้างานตรงนี้คือต้องระมัดระวังที่สุดครับผม ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นิดนึงครับเรื่องของนี่นะครับผมเรื่องของ ดินข้างล่างเป็นดินเหนียวครับดินแข็งครับไม่ทำให้เลยทำให้เราไม่มีปัญหาให้เราอยู่พออยู่ได้เนาะ ให้เราพอ ไปต่อได้นะครับ ใจโคยปตาจะอยู่ห้าครับมาอยู่ตรงนี้ครับผมปั้นเป็นคันฮะดึงดินไปครับปั้นไปรอบคันเงี้ยผมเนาะ แล้วก็จะให้เจ้า SK 2ครับดึงดินช่วย ฝากผลงานด้วยครับทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ ทำงานก็ตอนนี้ก็ทุลักทุเลครับ อยู่กับ หน้างานที่ทรหดครับผมเนาะ ยืนดีๆยืนไม่ดีนี่จมครับผมเนาะดูฮะ ยืนไม่ดีจมแน่นอนครับผมเนาะ ดูบรรยากาศครับผม ทำเล่นทำหัวไม่ได้นะครับจมแน่นอน อันตรายน่าดูครับ อาจารย์ไม้ก็พยายามเคลียร์ริ่งพื้นที่ตรงนี้ครับเพื่อที่จะปั้นเป็นคันรอบสระครับจะเอาให้จบครับเพราะว่าถ้างั้นมันไม่ได้ปั้นทั้งทีกันเนาะ มาดึงดินช่วยปั้นรอบสระครับผมเนาะ ตอนนี้ต่างแบ่งหน้าที่การทำงานนะครับรุมกันบ่อนี้ให้จบครับผม เพื่อที่จะได้เรื่องของ ถ้าเย็นนี้ตกมาก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าเราให้จบก่อนครับ แต่ว่าถ้าฝนตกมาเนี่ยคือขึ้นไม่ได้ครับผมตรงนี้จบแน่นอนครับขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้แน่นอน ยิงสโลปให้จบทีเดียวไปเลยครับผม นี่ฮะ สามประสานครับวันนี้กับทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนา ร่วมด้วยช่วยกันครับ เอาให้จบครับ กับบ่อนี้ครับ กับบ่อนี้แปลงของพี่ผู้ช่วยดำครับ บ้านโคกพริก เทศบาลสองชั้น อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเนาะ ทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนา คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ